ข้าพระพุทธเจ้านายสุภกรปราโมจิตขอกล่าวคำปฏิญ,ญาณต่อหน้าพระรัตน้ไตร,รัยต,ต่อพระพัก,พพกสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนร,ราชสุด,ดา,าสยามบรมราชากุมารี ต่อหน้าคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณาจารย์ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะเทิดทูนและจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย ข้าพพุทธเจ้า,ะา,าจะเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรร,รมนูญข้าพพุทธเจ้า,ะา,าจะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดีข้าพพุทธเจ้าจะประกอบสัมมาอาชีพ Sham ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตข้าพพุทธเจ้า จะเคารพนับถือครูบาอาจารย์ลาาารและใช้วิชาความรู้ในทางที่ชอบด้วยยุติธรรม,ยยรรมข้าพระพุทธเจา้า,ะจ,าจะมุ่งถึงผลประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติายิ่งกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว ข้าพพุทธเจ้าจะรักษาไว้ซึ่งศักและสิทธิ์แห่งปริญญาโดยเคร่งครัดข้าพระพุทธเจ้าจะเทิดทูนเกียรติแห่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นสื่อไป